ทีวีแล้วแบบก็ไม่ส่วนตัวเท่าไหร่
จะบ่นก็ไม่ได้ว่าคุณแม่ทำ
ใช่ ใช่นั่น
ยังไงคะ
แล้วจะถ้าจะให้ช่างมาก่อผนังมันก็ดูคุณแม่จะไม่ยอม
ก็ ใช่อึดอัด
ไม่ปล่อยไม่ปล่อยตังค์แน่ๆ
ใช่อึดอัดไม่ได้ ใช่
อืม
ค่ะ
แล้วอีกอย่างหนึ่งถ้าเรามาก่อหรือกั้นทำอะไรขึ้นมาเนี่ยเวลาเราต้องการใช้พื้นที่จริงๆก็ไม่ได้ละเพราะว่ามันยึดติดไปละ
ฟิกไปละ
ใช่มัน fix ไปละเราก็มีทางแก้ไขก็คือเรื่องบานพับบานเฟี้ยมพวกนี้กั้นส่วนไปแล้วไอเดียของมันก็คือสมมุติเราใช้แล้ว
อ๋อ ค่ะ
เบื่อละเซ็งละฉากกั้นนี้เบื่อละมันจะมีบางฉากกั้นราคามันจะขึ้นอยู่กับวัสดุแล้วก็ดีไซน์ของมันถ้าเราซื้อแบบเรียบๆมาแล้วพอเราเบื่อนุ่น
ครับ
ค่ะ
ชอบไป พาหุรัดซื้อผ้าตรง่กลางอ่ะที่เคยเห็นมันที่มันบานเฟี้ยมไม้ธรรมดาเราเปลี่ยนผ้าได้
ใช ค่ะค่ะ อ๋อ
เปลี่ยนผ้าได้ตามต้องการเลยแต่วันนี้พี่ฮอนจำลองมาว่าถ้ามันเป็นฉากกั้นแบบนี้
ค่ะ
เราก็ตกแต่งไปหาอะไรมาห้อย
ครับ
ได้ทั่วไป
เอ๊ะบานเฟียมแบบนี้ไปหาซื้อได้แถวไหนคะ
จริงๆแล้วถ้าเป็นฉากกั้นๆแบบนี้
ค่ะ
ไปตามที่เป็นจริงๆอ่ะอายนะจริงริมทางริมถนนเลยทั่วไป
<laughs> ไปตาม
ได้
เลยนะ
ร้านขายไม้
ใช่ไหม
ใช่ร้านขายไม้
ใช่ไหมครับประชาชื่นเตาปูน
อย่างนั้นเลย
ใช่แล้วราคามันจะหลากหลายเพราะมันใช่มันจะแล้วแต่วัสดุและดีไซน์มันไง
ร้านหลวงก็ได้
อ่า
ก็อีกอย่างหนึ่งแล้วประมาณเรื่องปัญหาที่สองที่นุ่นบอก เรื่องเหล็กดัดหรือว่าจะเป็นบานเกล็ดเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
มันแก้ไขยากตรงที่ว่าหนึ่งเรื่องความปลอดภัยใช่ไหม
ใช่ ใช่
ครับ
คะเรื่องความปลอดภัยเนี่ยแล้วเราจะไปแก้บางครั้งก็มองไปฝั่งตรงข้ามพระเจ้า
เข้าง่ายเลยแหละ
ยังไงล่ะ
บานเกล็ดนี่ดึงปุ๊บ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 เข้าได้เลยนะครับ
ใช่ใช่
จักรยานหายไปละสองมาทาง
สอง
โอ้โห
รั้วค่ะ
เห็นไหมล่ะแล้วบางครั้งทัศนียภาพด้านนอกอาจ
ครับ
ค่ะ
จะแบบ มองไปแล้วมันไม่ได้เราจะไปสั่งเขาว่าเฮ้ยช่วยเปลี่ยนสีทาสีข้างนอกใหม่มันก็ไม่ได้อีก
ค่ะ
แก้ยังไงดีครับ
เพราะฉะนั้นแก้อย่างง่ายๆผ้าม่านเราใช้ผ้าม่านโปร่งบาง แบบลักษณะ
อ้าว
สบายตาให้ดูสบายตานิดนึงแล้วเรื่องการสร้างบรรยากาศถ้าห้องเราเล็กเราก็ไม่
อืม
ค่ะ
ควรให้มันทึบหรือหนาอะไรเงี้ยแต่ว่าถ้าเป็นตามปกติแล้วมันก็ถ้ามี2ชั้นก็ได้นะ
ค่ะค่ะ
ครับผม
ถ้าต้องการความเป็นส่วนตัวมันก็จะมีชั้นที่2ที่เป็นแบบทึบแล้วชั้นด้านในก็เป็นแบบโปร่งแบบเนี้ยแล้วนุ่นก็สร้างบรรยากาศได้หนึ่งลวดลายของผ้าม่าน
อืม
ค่ะ
และสามารถเปลี่ยนได้บ่อยเพราะว่าเรามันเป็นราวลักษณะแบบเนี้ยการทำผ้าม่านในสไตล์เนี้ยมันทำง่ายเพราะเดี๋ยวนี้จะมีเป็นกระดุมแล้วก็คล้องมาแล้วก็
ครับ
เปลี่ยนใหม่ได้เลย
ถอดได้
ทำเองได้
ทำเองได้เลยแล้วถ้าอยากรู้อ่าน My Home เล่ม2
นี
นี่
นี่่รับรองรับรอง
ตอนแรกที่นุกบอกว่าอ้าวนี่นุกตกใจอย่างหนึ่งที่มันไม่ได้ปิดเฉพาะตรงขอบผ้าม่านคือ
ใช่
ครับ
จะปิดทั้งผนังมาเลย
ใช่ปิดทั้งผนังเลยเพราะมันทำให้เราแบบว่าปิดไอ้ตรงที่มันเป็นลูกกรงที่นุ่นบอกว่าเหล็กลูกกรงเหล็กดัดนั่นไงมัน
อ๋อ
ทำลายทัศนียภาพอ่ะเรารู้สึกแบบเราไม่ชอบงั้นเราก็ปิดมันซะ
ค่ะ
อันนี้เห็นด้วยนะครับเพราะว่าบางคนเนี่ยจะเข้าใจไปว่าทุกครั้งที่เราติดม่านต้องติดพอดีจริงๆแล้วไม่จำเป็นนะ
ใช่ไหม ใช่ไหมคะ ใช่ต้องติดตรงพอดีวงกบไม่จำเป็น
นู่นเข้าใจอย่างนี้ตะกี้เลยตกใจ
ไม่
ใช่เพราะเดี๋ยวนี้ดีไซน์ใหม่ๆที่มันฮิตๆเนี่ยเขาจะทิ้งหกลงพื้นเลย
จำเป็น ใช่แล้ว ทิ้งลงพื้น
อ๋
ใช่
เลย
นะครับ
อ
เพื่อบางไปเลย
เปลืองนิดนึงแต่ว่าได้อีกบรรยากาศหนึ่ง
ใช่ ใช่
นะครับ
แล้วจริงๆแล้ววัสดุพวกนี้เปลี่ยนได้บ่อย
ค่ะ
ค่ะอยู่ที่แบบยิ่งเราไปเจอผ้าสวยๆเนี่ยเอามาเปลี่ยนสร้างบรรยากาศได้
อ่า
ครับ
ได้เยอะ
ค่ะ
ผม
เนาะแล้วก็มีอีกอันนึงอันเนี้ยที่นุ่นคุยกับพี่ฮอนไว้ครั้งที่แล้วบอกว่าพวกโซฟา
เอาละ
อ๋อใช
เฟอร์นิเจอร์ชิ้นใหญ่คราวนี้ถ้านุ่นเบื่อ
่
บางครั้งแบบทำไงดีวันนี้มาปาร์ตี้ดีป่ะหรือแบบอะไรกับเพื่อนเนี้ยแล้วทำยังไงอ่ะ
อืม
หนึ่งพี่ออนเคยคิดอันนี้เคยเป็นปัญหากับตัวเองเหมือนกันว่าแบบเอ๊ะเราไปเปลี่ยนผ้าบุไหม หรือไปเปลี่ยนผ้าบุโซฟาเปลี่ยนอะไรวัสดุโซฟาเนี่ยราคามันก็เช็คแล้วมันไม่น้อยอะ
ค่ะ
ครับผมพอ
ราคาแพง
อืม
เปลี่ยนปุ๊บก็เปลี่ยนเลยด้วย
ใช่มันก็คือเปลี่ยนเลยสองจะซื้อใหม่ถ้าซื้อแบบราคาถูกมันก็
อืม
นั่งไม่สบาย
จริงๆนั่งไม่สบายไม่คุ้มค่าเราก็ซื้อแบบตัวของเราอันเก่านี่แหละเราเปลี่ยนง่ายๆคือเราเปลี่ยนอารมณ์ให้มันคือแต่งตัวให้มันซะ
ค่ะ ยังไงอะคะ
แต่วันนี้เวลาน้อยพี่ฮอนขอแต่งตัวแบบเร็วๆเลยนะแต่งตัวเร็วๆ
ครับผม อ้าว
เรามีสไตลิสต์สวยๆ interior น่ารักน่ารักสองคนออกมาแล้ว
นี
อันนี้คือ่ทำเองได้เหรอคะ
ทำเองได้นุ่นสามารถเปลี่ยนได้บ่อยเลย
สมมติว่านุ่นไปซื้อผ้านี่มาจากพาหุรัตน์ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะหรือจะเป็นผ้าที่เรามีอยู่เนี่ยนุ่นมาแต่งตัวให้มันยกมันเนี่ย
อ๋อ
อุ้ย
เสียบมันขึ้นแค่นี้
นี่มันจะง่ายไปหรือเปล่าคะพี่
มันง่ายมากเลยไงมันง่าย
โอ้ยแจ๋ว
เปลี่ยนบรรยากาศแล้วนุ่นก็บอกว่าไม่อยากไปซื้อใหม่สตางค์คนนี้ไม่ต้องกลัวคุณพ่อคุณแม่ว่าละคุณพ่อแม่
แอบเก็บตังค์ได้เองไม่ต้องใช้เงินเยอะ
แอบเก็บตังค์ได้เองใช่
หรืออาจจะขอคุณพ่อแม่มากกว่านั้นแล้วใช้นิดเดียว
ใช่
นะครับ
<laughs> อุ๊ยอย่านะอันนี้เป็นแผน <laughs> แล้วก็เปลี่ยนบรรยากาศด้วยการเอาหมอนสีสดใส
ค่ะ
หมอนพวกนี้พี่ฮอนแนะนำถ้านุ่นชอบเดินจตุจักรอ่ะ
ใช่
ถ้าซื้อมันบางครั้งมันเป็นแพ็คมันเป็นเซตสี่
ครับ
ค่ะ
สีอะไรอย่างเงี้ยจะตกอยู่ราวๆทั้งเซต4ใบอยู่ประมาณ290กว่าบาทแล้วก็อยู่ที่เนื้อผ้าอยู่ที่อะไรอยู่ในบ้านเราราคาไม่แพงแต่ต้องช่างเลือกนิดนึง
ครับ
อืม
นี่ก็เปลี่ยนโฉมไปได้เรียบร้อยเลยครับทั้งของดิวและของนุ่นด้วยเป็นไงครับ
ใช่ เรียบร้อยเลย ค่ะ
ชอบ
เห็นไหม
เทคนิค
ค่ะ
เปลี่ยนแป๊บเดียว
ต่าง
คุณแม่
คุณแม่เลยนะ
โดนแน่ๆอาชีพนี้โดนแน่
ๆครับ นี่โอ้โหน่าสนใจจริงๆเลยอ่ะเพราะฉะนั้นนี่คือเทคนิคแล้วก็สิ่งที่จริงๆแล้วมันจะมีอยู่ในหนังสือ
ค่ะ เทคนิคค่ะเทคนิคเล็กๆ
My Home นะครับ
My Home ใช่แล้วค่ะนุ่นขออีกนิดนึงได้ไหมอ่ะ เห็นโคมไฟนั้นปะ
ๆเห็นค่ะ
นั่นแหละจริงๆอ่ะมันเป็นตะกร้าธรรมดาแล้วเราก็เอาขนนกอ่ะ
ฮะ ไม่จริง
มาจิ้มมัน
ไม่จริง
จิ้มใส่จิ้มใส่
พี่อาร์มหนูขอโทษ
ไปดูเลยครับ
ไม่จริง
เป็นโคมไฟนะจริงๆแล้วเปิดไฟแล้วมันก็งามเลยนะ
นี่ นี่
ไม่เป็น
เป็นเหมือนกับ
จริงๆด้วยอะค่ะ
ตัวตะกร้าหวายเนี่ยครับ
ใช่แล้วแล้วจริงๆมันเก่าไง
ครับผม
เราก็จะไปถ้าใส่กระดาษนี่ช่วงนี้มันมีแบบ เกาหลีอะเทรนเกาหลีมาแรงนี่พวกขน
นี่
อ๋อ
นก
โอ้โห
ตอนนี้มันจะมีมันมีมาเยอะเราก็แบบ
ค่ะ
ลองเอามาเรามาตกแต่งดูเวลามันเปิดไฟขึ้นมาแสงมันจะน่ารักมันจะนวลนวลนุ่มๆดูแพง
ดูแพงมากอะ อารมณ์ซื้อมา
290
นะเท่าไหร่นะครับ
290
290
อายนะเนี่ยบอก
พอไหมครับ
ก็ไม่ค่ะอันนี้
อ๋อนึกว่าจะประมูลตรงนี้เลย
290 จริงๆนะแต่ว่าจริงๆเลย
จริงเหรอ หนูซื้อจากที่นี่ได้ไหมอะ
ซื้อนี่ไหมแล้วก็ไปอีโค
เจ้าของอีโคช็อป
ซื้อแล้ว
อ๋อ
อ๋อ
มาด้วยค่ะ
อีโค นะคะโอเคค่ะเล่นได้หลายสีด้วยแล้วแต่ไงแล้วแต่เราทำได้หลายสี
ครับผม ก็เป็นอีกไอเดียที่น่ารักด้วยนะครับ
ใช่ค่ะใช่เลยค่ะ
เอาวันนี้เรารู้เทคนิค
วันนี้โอเคไหมการบ้านโอเค
ทั้งสองคนโอเคไหมครับ
ชอบ
นะ
ชอบมากค่ะ
ชอบนะ อ้าวละครับถ้าอย่างนั้นตอนนี้ ตอนนี้นะครับในส่วนของการแนะนำเทคนิคต่างๆต้องขอหยุดไว้ก่อนเพราะว่ายังมีอีกหนึ่งสิ่งที่สำคัญเหมือนกัน
ค่ะ ใช่แล้วอันนี้สำคัญเลยใช่ค่ะ
นะครับเดี๋ยวเราจะมาแนะนำกัน นะครับถ้าอย่างนั้นตอนนี้ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับพี่ฮอนนะครับดิวแล้วก็นุ่นด้วยครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับทั้ง3คนยังคงอยู่กับเรานะครับแล้วก็แน่นอนครับว่านอกจากเทคนิคนะครับการแต่งนะครับสิ่งดีๆที่เกิดขึ้นในหนังสือกันแล้วอยากจะบอกว่านอกจากในรูปแบบของหนังสือหรือว่า
ค่ะ
hard copy ที่เราอ่านกันนะครับยังมีเรื่องราวของเว็บไซต์ครับที่จะมา